สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็ต้องบอกว่ามีข้อมูลมาอัปเดตกันในส่วนของวันนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะวันนี้นะครับตามที่หลายท่านติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับก็จะมีการประชุมครม.ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่วงบ่ายๆมีมติครม.เรื่องไหนที่สำคัญนะมาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตกันในเรื่องของการเตรียมพร้อมกระตุ้นภาคเศรษฐกิจนะครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการเยียวยาสำหรับนะครับภัยน้ำท่วมนะอันนี้เดี๋ยวมาติดตามอีกทีหนึ่งนะหลังจากมีการประชุมครม.กันแล้วนะครับวันนี้ครับมีรายละเอียดที่น่าสนใจครับคลังจ่อนำช้อปดีมีคืนมาใช้ส่วนคนละครึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวติดตามข้อมูลกันต่อนะสำหรับในเรื่องของเฟสหกมีแนวโน้มนะครับจะนำกลับมาหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามข้อมูลกันครับคลังจอนำช้อปดีมีคืนมาใช้หวังกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีนะครับนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับเปิดเผยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประชุมร่วมกับปลัดกระทรวงการคลังและสสคเพื่อหารือประเด็นเกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีนี้นะครับส่วนกรณีที่เอกชนได้เสนอนะครับให้นำมาตรการช้อปดีมีคืนมาใช้อีกครั้งทางกระทรวงการคลังพร้อมรับข้อเสนอดังกล่าวซึ่งคงจะมีการหารือนะครับว่าจะนำมาตรการอะไรมาใช้บ้างนะช่วงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับปลายปีนี้นะครับด้านการต่ออายุมาตรการคนละครึ่งเฟสหกนั้นเนี่ยกระทรวงการคลังยังไม่ได้รับทราบในเรื่องดังกล่าวนะครับซึ่งขณะนี้ยังเป็นช่วงดำเนินการมาตรการคนละครึ่งเฟสห้าโดยมีวัตถุประสงค์ช่วยฟื้นฟูและลดค่าภาระค่าครองชีพแก่ประชาชนนะครับส่วนสภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะครับคาดว่าจะขยายตัวตามเป้าหมาย สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการท่องเที่ยวที่เข้ามาเฉลี่ยเดือนละ หนึ่ง ล้านคนนะครับจะช่วยให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวในปีนี้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ แปดถึงสิบ ล้านคนช่วงปีหน้านะครับก็คาดว่านะครับจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นจากการเปิดประเทศนะครับซึ่งจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศและทำให้มีเงินตราต่างประเทศเข้ามามากขึ้นและทำให้เศรษฐกิจเราเนี่ยนะครับขยายตัวดีขึ้นนะโดยปีหน้าเราคาดว่า จี ดี พี นะครับจะสามารถขยายตัวได้กว่า สี่เปอร์เซ็นต์ และในช่วงของปลายเดือนตุลานี้กระทรวงการคลังจะมีการทบทวนตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจในปีนี้และก็ปีหน้าอีกครั้งครับผมด้านกองทุนการเงินระหว่างประเทศได้ประมาณเศรษฐกิจไทยในปีนี้ว่าจะขยายตัวได้นะครับ สองจุ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหน้ามองไว้ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่ก็เป็นรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับก็ลุ้นกันนะสำหรับโครงการที่เตรียมพร้อมนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับผมนะปลายปีเนี่ยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช้อปดีมีคืนโครงการคนละครึ่งนะครับผมซึ่งก็เป็นเฟสหกนะเป็นเฟสใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับวันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมหลังจากที่มีการประชุมครม.แหละนะฮะเดี๋ยวไงช่วงบ่ายถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับเดี๋ยวกลับมาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตกันนะครับรวมไปถึงในเรื่องของนะครับการเยียวยาภัยน้ำท่วมต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไร่ละ หนึ่งพัน ใช่ไหมสูงสุดนะครับผมนะ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเช่นเดียวกันนะสำหรับภาคการเกษตรหรือนะครับจะเป็นการเยียวยาครัวเรือนละ สามพัน บาทประมาณ สอง ล้านครัวเรือนนี่ฮะก็เดี๋ยวดูกันว่าจะมีมาตรการโครงการไหนรวมไปถึงในเรื่องของการเตรียมพร้อมเข้าครม.บ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลุ้นกันในช่วงของบ่ายนี้นะครับวันนี้น่าจะเป็นภาพประมาณนี้นะครับที่มีความคืบหน้าโครงการที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีก็ถือว่าเป็นการติดตามนะอย่างต่อเนื่องให้กับทุกท่านได้รับทราบความคืบหน้านะครับภาพประมาณนี้นะเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ